สาระคำปฏิญาณเพื่อให้เกิดปัญญา ข้าแต่พระบิดาแห่งสรวงสวรรค์ ชีวิตแห่งจักรวาลของพระองค์และของลูกเป็นหนึ่งเดียว พระองค์ทรงเป็นมหาสมุทร ลูกเป็นคลื่น เราเป็นหนึ่งเดียว ข้าพเจ้าขอเรียกร้องสิทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์และชอบธรรมของข้าพเจ้า ซึ่งรับรู้ด้วยการหยั่งรู้ได้ว่า ปัญญาและพลังทั้งหมดมีอยู่แล้วในวิญญาณของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าสถิตอยู่เบื้องหลังการใช้เหตุผลของข้าพเจ้า วันนี้และทุกวัน พระองค์ทรงชี้นำข้าพเจ้าให้ทำแต่สิ่งที่ถูกที่ควรอยู่เสมอ พระเจ้าคือวิญญาณที่สถิตอยู่ในตัวคน และเป็นชีวิตศักดิ์สิทธิ์เพียงหนึ่งเดียวของทั้งจักรวาล ข้าพเจ้าอาบร่างอยู่ในแสงอันเป็นนิรันดร์ แสงนั้นแทรกซึมเข้าสู่ทุกอณูของความเป็นตัวตนของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ากำลังใช้ชีวิตอยู่ในแสงนั้น พระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ท่วมท้นอยู่ทั้งนอกและในตัวของข้าพเจ้า พระเจ้าสถิตอยู่ภายในและรอบๆตัวข้าพเจ้า เพื่อคอยปกปักรักษาข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะกำจัดความกลัวที่ปิดบังข้าพเจ้าไว้ จากประทีปส่องทางอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ความสงบและดุลยภาพอันสมบูรณ์พร้อมเป็นของข้าพเจ้าในวันนี้ ขณะที่ข้าพเจ้าสำรวมพลังและความสามารถทั้งหมดในการแสดงออกซึ่งเจตจำนงอันศักดิ์สิทธิ์